สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมการเพาะพันธุ์กบ แบบนอกฤดูกาลครับ โดยใช้สปริงเกอร์ครับ แล้วก็เพาะพันธุ์ในกระชังบก ซึ่งสำหรับคลิปนี้เหมาะสำหรับท่านที่ว่ามีพื้นที่จะจำกัด ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ไม่ต้องก่อบ่อปูนนะครับเนี่ยก็จะใช้สปริงเกอร์ เปิดน้ำทำน้ำฝนเทียมให้นะ นี่บรรยากาศโดยรอบก็อย่างนี้ครับ อ่าวันนี้ผมเพาะไว้นี่เป็นอายุลูกออสนี่ได้สามวันครับ เพราะผมเพาะตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นหน้าแล้งฤดูแล้งครับ ก็จะใช้ฝนเทียม หลอกล่อให้กบออกไข่ครับ เดี๋ยวจะพามาชมกันใกล้ๆว่า ได้ลูกออสตัวขนาดไหน สามวันนี้ก็สามารถกินอาหารได้แล้วนะบรรยากาศรอบๆก็เป็นหน้าแล้งบนเขาก็หญ้าแห้งหมดเลย วันนี้เป็นวันที่สามหลังจากทำการเพาะเมื่อคืนวันที่สิบห้าวันนี้วันที่สิบแปดมีนาก็ครบสามวันพอดีลูกออสก็สามารถกินอาหารเม็ดได้แล้วครับ บางตัวยังไม่ทันได้ออกคู่เดี๋ยวเย็นนี้จะต้องทำการคัดแยกพ่อกับแม่ออก โดยใช้สามแม่ครับของผมใช้สามแม่ แล้วก็พ่อพันธุ์ห้าตัว ใส่เผื่อไว้ครับ บางตัวอาจจะไม่ผสมพันธุ์นี่ครับดูกันใกล้ๆลูกออสอายุเพียงสามวันสามารถว่ายน้ำได้แล้วครับแต่ท่านใดมีผักกระเฉดใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับ มีประโยชน์มากแต่ตอนนี้หาผักกระเฉดไม่ได้ก็ใส่ผักบุ้งไปแทนครับบรรยากาศรอบๆปิดน้ำให้ดูกันชัดๆครับ ลูกออสอายุเพียงสามวันครับอันลอยๆอยู่คืออาหารเม็ดครับ เป็นอาหารเม็ดส่วนมากก็จะใช้ของไฮเกรดอาหารลูกออสถุงหนึ่งก็ประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบบาทครับ อาหารก็จะให้แค่ช่วงเย็นอย่างเดียว แล้วก็ทีนี้เราก็ดูตามปริมาณว่าอาหารเหลือเยอะไหมอะไรไหม เพราะว่าช่วงแรกๆก็ลูกออสก็มีแร่ธาตุจากแม่เขาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้มากครับ ไอ้ส่วนขาวๆเป็นกองๆนี่ก็คือเป็นไข่ที่เสียที่ฝ่อครับ ที่ว่าไม่สามารถฟักตัวได้ เนี่ยครับ อันกองๆขาวๆ ลูกกบลูกออสก็ดีก็ก็กินได้ครับ ปล่อยไว้ไม่ต้องตักออกนะครับ น้ำไม่เน่าครับ ไอ้ที่เป็นกองๆคือไข่ฝ่อครับ ผลงานก็ที่ได้มาก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับที่ฟักออกมาเป็นตัว โดยใช้แม่พันธุ์เพียง สามตัว นี่ไข่เขาออกแล้วแต่เขายังจับคู่อยู่ครับ ยังไม่ทันได้แยกเดี๋ยว เย็นนี้จะทำการคัดแยกพ่อกับแม่ออก แล้วก็ปล่อยแต่ลูกไว้อย่างเดียว นี่ครับ ท่านที่ได้ชมคลิปแล้วก็สามารถเอาไป เลียนแบบกันได้นะครับ เอาไปเพาะกันได้ สำหรับพื้นที่ ใช้พื้นที่น้อยครับ กระชังบกก็ขนาดความกว้างก็ สองเมตรห้าสิบ อืม ความกว้างโทษทีครับ ความกว้าง ความกว้างของกระชัง สองเมตร ความยาว สามเมตรครับ ใส่กบก็ ที่ผมเคยทำมาก็ไม่เกินสี่คู่ครับ ถ้าเกินสี่คู่ไปผมทดลองใส่แล้วว่าไข่ ที่ฟักออกมามันจะแน่นครับ มันจะแน่นกระชัง ต้องทำการคัดแยกอีก ทีนี้ผมใส่เพียงแค่สามตัวครับ แม่พันธุ์ ผลออกมาก็เกินคาดครับ นอกฤดูกาล ท่านใดที่เห็นคลิปแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ความรู้เรื่องกบก็สามารถกดติดตามได้ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมมีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องกบเดี๋ยวผมก็จะมาทำการลง คลิปให้ชมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อยากถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องกบก็ ผมก็พอจะตอบได้เป็นแต่ก็อาจจะยังไม่ ไม่ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รอบๆก็ ใช้พื้นที่น้อยครับ ไว้บนปูน ทำกันง่ายๆครับกระชัง ชังบก ลงทุนไม่มากครับ กระชังก็น่าจะประมาณ ผมจำไม่ได้ซื้อมานานแล้ว น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ครับบรรยากาศรอบๆ เป็นฤดูแล้งครับ แดดจ้าเลย แต่ลมแรงดีครับ ติดรอบเขา ลูกกบก็ เยอะพอสมควรครับ เต็มรอบกระชังเลย ลูกออด น่าจะได้ ประมาณพันตัวน่าจะได้อยู่ครับ ถ้าเกิดรอดหมดนะครับ พันกว่าน่าจะได้อยู่ครับ นี่เป็นผักบุ้ง จะให้ดีก็ต้องเป็นผักกระเฉดครับ แต่พอดีผักกระเฉดหายากก็เลย ไม่มีก็เลยต้องใช้ผักบุ้งแทน แทนผักกระเฉด ผัก ถ้าผักกระเฉดก็จะดีนะ เพราะว่าเขาจะมี ฟองรอบๆ ลูกกบเขาก็จะ และเล็มพวกฟองที่ไว้หุ้มก้านใบเขาอยู่ จะเหมือนธรรมชาติมากกว่าครับ สำหรับวันนี้ก็ คลิป การเพาะพันธุ์กบแบบนอกฤดูกาลก็ นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวติดตามชมได้ครับ เกี่ยวกับสาระเรื่องกบ หลังจากโตขนาดนี้แล้วก็จะไปขนาดไหน การเจริญเติบโตของเขา ใช้เวลาเลี้ยงเท่าไหร่อะไรยังไงในการเลี้ยง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ